ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีเว็บสุ่ม wallet สนุกๆสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงมาแนะนำกันด้วยนะครับผมเว็บ Limited Zone นะครับผมมีเกมให้เราเล่นมากมายเลยนะครับก่อนอื่นนะครับวิธีสมัครก็แสนจะง่ายนะครับผมแนะนำให้ใช้ Facebook สมัครนะครับกดแค่ครั้งเดียวก็เข้าได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับก็กดเข้าไปที่เติมเงินครับแล้วก็ไปที่ เติมเงินแบบซองของขวัญนะครับผม กดไปที่ซองของขวัญฮะแล้วเราก็ดูวิธีการเติมนะครับมันก็ง่ายนิดเดียวนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับผม โอเคครับผมกดเติมมาเลยครับนี่ครับผมหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมสุ่มกันนะครับสุ่มของรางวัลต่างๆนะครับมีหลายเกมเลยนะครับผมจะเล่นเป็นเกมสุ่ม wallet นะครับผม การสุ่ม wallet นะครับใช้เพียงแค่เก้า wallet เท่านั้นในการสุ่มนะครับหรือว่าเก้าเครดิตนั่นเองนะครับกดสุ่มไปเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับผมครั้งแรกครับ ได้เท่าไหร่ หนึ่งถึงห้าเครดิตนะครับโอ้เกลือครับผมครั้งแรก ครั้งที่สองฮะ ได้เหมือนเดิมครับเกลือครับผม โหยได้แต่ห้าบาทสิบบาทนะครับโอ้โหอย่างเกลือเลยนะ รอบนี้เป็นยังไงมาที่เอ้ยหนึ่งพัน wallet ครับทุกคน โห ดวงดีเกินนะครับเราได้มา หนึ่งพัน wallet ฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะถอนออกมาได้หรือเปล่านะครับมานี่ที่ขวาล่างนะครับไปที่ message นะครับผมแล้วเราก็พิมพ์บอกทางเว็บเลยนะครับว่าเราต้องการถอนเงินครับ ผมได้ หนึ่งพัน wallet ครับผม เล่นเกมสุ่ม wallet มานะครับผมแล้วเขาก็จะขอ user เราเราก็ให้ user ไปนะครับนั่นคือชื่อของเรานะครับผมแล้วเขาก็ตอบให้เรารอสักครู่แล้วเขาก็จะขอเลข wallet เรานะครับหรือว่าเบอร์ wallet นั่นเองนะครับเราก็ให้เบอร์เขาไปเลยนะครับแล้วเขาก็จะโอนให้เราทันทีนะครับผมโอ้โหเล่นง่ายได้จริงนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บ Limited Zone ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็มาเล่นกับอาจารย์เอ็มอีกครั้งนึงครับหรือคุณเอ็มAPICHAIนะครับแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดนะครับผม ก็ขอเล่นเป็น อี พี ที่สองนะครับเพราะมีคนหลายคนอยากดูอีกนะครับผม ซึ่งครั้งนี้นะครับ อาจารย์เอ็มนะครับก็ได้มากับแผนเก่งของเขานะครับผมซึ่ง เขาคงจะไม่ออมมือให้ผมเหมือนคลิปที่แล้วแน่นอนนะครับคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมกลับไปดูได้นะครับที่ผมเจอกับอาจารย์เอ็มAPICHAIครั้งก่อนนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นแผนเก่งของเขานะครับดูแผนสไตล์แผนนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้เป็นแผนคนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับผมก็ครั้งนี้นะครับผมบอกอาจารย์เอ็มเลยว่าอาจารย์ครับเล่นเต็มที่ไม่ต้องออมมือนะครับจัดเต็มใส่เต็มทุกแม็กนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะยับขนาดไหนนะครับผมก็ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับไม่มีออมแน่นอนใส่เต็มทั้งคู่นะครับทั้งผมและเขานะครับผมโอเคผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับอาจารย์เอ็มมาในรูปแบบโลโก้ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของผมก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับมาในแผน ของผมเล่นเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วนะครับก็หัดเล่นหน้าสามนะครับก็
Anticipated.
ชอบเล่นโรนัลโดเป็นพิเศษนะครับก็เลยเล่นแผนนี้นะครับผมโอเคครับผม ไปที่ฟิโก้ครับ
Expectation
จ่ายเข้ากลางมาติดครับผม
the smiling faces of the crowd
วิล่าจ่ายมาให้กับ
so much,
เบคเคนบาวเออร์ครับ
also experience
จ่ายเมสซี่ตัดบอลได้ครับโรนัลโด
and uh, being
วิล่า
to attend
จ่ายขึ้นหน้ามาที่โรนัลโดแล้วมาลาอาโนตัดบอลได้ครับ เนม่า จ่ายข้างมาครับผมอาซูฟติ
the favoured
แรชฟอร์ดยังไงอืมนะครับผมเหมือนจะหลอกนะครับแต่ว่าตัดบอลได้ก่อนครับ เจอราร์ด เมสซี่ ฝากมาให้กับเฟอร์นันโดตอเรสครับแล้วรอโรนัลโดวิ่งจ่ายออกข้างมาให้กับโรนัลโด ไปเองไม่ได้ครับคืนหลังไปก่อนครับให้ที่โรเบโตคาร์ลอสหลุยส์ฟิโก้ฮะ จ่ายมาให้กับเจอราร์ด ฟิโก้อีกครั้งหนึ่ง เข้ามาที่คาร์ลอสครับแล้วเปิดมาติดบล็อกครับผมโอ้โหโรเบโตคาร์ลอสฮะจะ cross เข้าข้างในครับผมแต่ว่าติดบล็อกฮะ ลูกเปิดมุมจากโรเบโตคาร์ลอสครับ cross เข้ามาไม่ถึงเมสซี่ฮะ เจอราร์ดยังเก็บบอลได้อยู่อีกครั้งหนึ่งครับแล้วพลิกมาเข้าขวาแล้วลองยิงไกลติดบล็อกอีกแล้วครับผม มันแน่นจริงๆนะครับคาฟูครับพลิกมาสวยครับเข้าข้อแล้วปั่นโค้งๆเข้าไปฟันได้ครับ ยังได้อยู่ครับผมแล้วเจอราร์ดงัดขึ้นมาตอเลสล้ำหน้าครับผมโอ้โหกะจะงัดได้โรนัลโดนะครับแต่ว่ามันไปตกที่ตอเลสก่อนนะครับถ้าได้โรนัลโดคงจะเล่นต่อได้ไม่ล้ำหน้านะครับ ล้ำหน้าชัดเจนครับผม ยังโอบลักครับผมเปิด ลูกฟรีคิกครับ เล่นสั้นๆมาที่โรดี้ครับ เนม่าอืมโหจ่ายมาติดครับเหมือนจะ fake shot นะครับอาจารย์เอ็มเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเป็น double touch นะครับขออภัยด้วยเพราะวิ่งมาเหมือนรอจังหวะผมบีบนะครับแต่ผมไม่ได้บีบไวก็เลยไม่ไม่กล้าใช้นะครับผม ฟันไดเนม่า เวล่าครับ บอลไม่ได้ฮะจังหวะนี้เนม่าครับโดนอาจารย์เอ็มนวดอยู่ครับผม ใครที่เจออาจารย์เอ็มต้องระวังลูกเปิดมุมเลยนะครับเปิดมุมมาแล้วแล้วแรดฟอร์ดขึ้นโคครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะอาจารย์เอ็มนะครับต้องระวังลูกเปิดมงกับลูกปั่นหน้ากรอบเขตโทษให้ดีเลยนะครับเป็นลูกเก่งของเขานะครับผมสำหรับใครที่ถ้าเจอกับเขาในลีกหรือว่าเจอในการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ป้องกันลูกเปิดมงกับลูกปั่นตรงกลางให้ได้นะครับผมรู้นะครับแต่ผมก็ป้องกันไม่ได้เลยครับผม นักเตะผมวิ่งไม่ทันนะครับโอ้โหก็ โดนครับผมโรดี้เปิดโค้งๆเข้าไปให้กับแรดฟอร์ดฮะแล้วขึ้นโขกเต็มหัวเลยครับผมโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาคัสแรดฟอร์ด ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนเลยครับผม นาทีที่ยี่สิบสองนะครับ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ตอเล ส ผมก็ค่อยๆต่อบอล โอ้โห
he's always the number one contender, and he's done it again.
ใจจังหวะนี้ ครับ พลาดเลยฮะ เมสซี่ ยังไงครับจังหวะนี้จะไปเองแล้ว จับข้างมา
Oh, well defended. That had to be done.
ติดที่โรเบโตคาร์ลอสครับ บอลสวนกลับครับผมฟิโก้ให้ไปที่ลิโอเนลเมสซี่ครับ
Yeah.
แล้วเลี้ยงออกมาข้างๆ
Now it's Messi. Can he find the finish now?
ดึงมาโอ้โหหลอกหนึ่งจังหวะครับแล้วเปิดโค้งๆเข้าไปแล้วเมสซี่โอ้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจังหวะเมื่อกี้นี้คุณเมสซี่ดึงหลอกอย่างสวยครับดึงหลอกอ้อมตัวเลยนะครับผม ก็คุยกันเรื่องดูภาพช้าแล้วก็ท่าดีใจ แล้วนะครับผมก็
Really was a thing of beauty.
ดูได้นะ ครับก็ถือว่าเป็นอรรถรสของเกมนี้ครับสำหรับการแข่งขันมันก็ได้วิวเหมือนบอล
Thoroughly Well, one part may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
จริงนะครับผม
It screamed goal all the way.
นี่ครับผมก็เมสซี่ฮะ ดีใจนานไปหน่อยนะครับ ตัวมันดีใจนานนะเมสซี่ดึงมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วแต่อ้อมตัวครับยังหลุดมาปั่นโค้งๆโอ้โหจังหวะนี้ครับ บอกเลยว่าสวยงามครับผม จังหวะดึงหลอกว่าสวยแล้วนะครับเข้าโค้งไปปั่น โอ้โหเสียบเสาเลยครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับผมตีประตูขึ้นนำได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ขออภัยด้วยประตูตีเสมอนะครับแหมพูดภาคผิดภาคถูกตลอดเลยเลยขออภัยจริงๆนะครับผม
And that has added a whole new complexion to the game.
เริ่ม เกมต่อครับ เมสซี่
Well, there's resilience for you, Peter.
สั้นมาให้กับเอ็มบัปเป้ ครับโอ้โหจังหวะนี้หลอก
As a side, they've never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me.
skill หนึ่งจังหวะครับ แล้ว ตัดบอลได้ฮะ โอเคผมเกมสวนกลับจังหวะนี้โอ้โหรอโร
Now they can go one better, possibly.
นัลโดวิ่งครับ ให้ชื่อโรนัลโด
Cristiano.
โรนัลโดลองยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห เสาแรกครับผม
In there to make a great save. Oh, that's a sparkling save.
จังหวะตัดบอลได้ครับ แล้วเราสวนกลับมันคือแบบเขาปิดฝั่งนู้นไม่หมดเลยนะครับผม
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ก็ เลือกได้แค่โรนัลโดนะครับแล้วมุมไม่ถนัด โรนัลโดยิงไม่ค่อยดีด้วยตัวนี้นะครับสำหรับมุมแคบนะฮะ
Roberto Carlos
ถ้าเป็น โรนัลโดอีกร่างอื่นนี่มันยังพอมีลุ้นนะครับแต่ร่างนี้ผมรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
take it as usual.
เรียก นักเตะออกมานะครับดึงคู่ประกบแล้วจ่ายเข้ากลางมาครับ โอ้โห
Is there to heave it away.
แรดฟอร์ด อันซูฟาติฮะ อันซูฟาติ จะเลี้ยงกินแดงขึ้นไปเองครับ
He's left his man.
หักเข้ามาให้กับแรดฟอร์ดข้างหลังเมสซี่หลุดแต่ว่าคาร์ลอสครับอ่านเกมขาดฮะ จ่ายไปติดเอ็มบัปเป้ครั้งหนึ่งอันซูฟาติออกข้างมา
Back into the middle.
โรดี้อีกครั้ง เนม่าพลิกมาจะเล่น skill ครับโอ้โห
Vigo
ถ้าหลุด ไปได้นะครับน่าจะไม่เหลือนะครับเนม่า
to emerge with the ball. It's a contest to keep an eye on.
ปั่นแน่นอนครับ ฟิโก้แทงทะลุช่องไม้กับเฟอร์นันโดตอเรสแล้วมันโอ้โหลึกไปนิดนึงนี่ครับ
Vigo
ยานโอบักครับวิ่งออกมา อย่างเร็วเลยครับยานโอบัก ทีลีเนเมสซี่ครับเนม่า เนม่าจ่ายสั้นให้กับโรดี้ อันซูฟาติ คือมาให้ที่เนม่าอีกครั้งหนึ่ง
Messi.
เมสซี่ เมสซี่พลิก มาเอ็มบัปเป้แล้วรอแรดเอ่ออาโนนะครับจ่ายมาเอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหแคมเบลครับตัดบอลไม่ได้
Gets it out to the wing.
อาโนเมสซี่เมสซี่จะหักเข้าซ้ายหรือเปล่าไม่ครับแล้วแรดฟอร์ดเอ้ยขออภัยครับแรดฟอร์ดอะไรเนี่ย อันซูฟาติครับแหมผมนี่บึนจริงๆนะขออภัยจริงๆผมมึนนะผมมึนมากๆเลยตอนเนี้ย คือแบบมันมันก็ พากไปตื่นเต้นไปด้วยนะครับ
Mbappe.
เฮ้ยผมจบเวลาครึ่งเวลา แรกนะครับหนึ่ง
So a very watchable game so far.
ประตูต่อศูนย์นะครับก็
Both ends.
ตีเสมอขึ้นมาได้นะครับต้องบอกเลยว่าขออภัยจริงๆนะครับสำหรับการที่พากผิดพากถูกนะครับผมเพราะว่า
First half.
บางทีผมมอง ตัวไกลๆแล้วผมมองไม่ทันนะครับผมก็ไม่ได้อ่านชื่อนะเห็นสีผิวเหมือนกันรูปร่างคล้ายๆกันผมก็อ่าน
So both teams heading off for the break.
เป็นตัวนั้นไปก่อนนะครับผม
An interesting game has brewed up here.
นี่ ผมแผนผมก็จะเน้น เอ เอ็ม เอฟ แค่ตัวเดียวนะ
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ครับผมไม่รู้ว่าครึ่งหลังผมจะ แก้เกมสู้จาน เอ็มได้หรือเปล่านะครับ
But the score at half-time
ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่นะ ครับค่อนข้างตึงนะครับรูปเกมก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะใกล้เคียงสูสีกันอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูครึ่ง
is one one.
หลังนะครับว่า
So once again, we're underway.
จานเอ็มเขาจะแก้เทคนิคโดยการที่ส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงมาแทนอันซูฟาตินะครับ จะ เป็นยังไงครับผม
Brushed off the ball there.
แต่บอลได้ครับวีล่า จ่ายแทงทะลุช่องมาโอ้โหติดครับฟันได
Now it's Torres.
ให้มาฟอร์เลสเอ่อตอเลสครับ โรโดคืนไปที่ตอเลสครั้งหนึ่งโอ้โหติดบล็อกครับจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมสซี่ เมสซี่ให้มาแรดฟอร์ด
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ เมสซี่
Yeah.
วิล่า
Plays it out to the wing.
จ่ายมาให้กับคริสเตียโนโรนัลโดฮะ พลิกแล้ว fake shot หนึ่ง จ่ายทะลุมาให้กับโรดี้อีกครั้งหนึ่งโรดี้รอ
Is onto it and can take it up.
จ่ายมาโร นัลโดแล้วเปิดโค้งๆแรดฟอร์ดขึ้นโค้งอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
Well, this guy is just not your average.
โดนอีก แล้วครับเปิดโหม่งออนไลน์ครับผมลูกเก่งอาจารย์เอ็มนะครับผม
While one or two
เอ็มครับเป็นสไตล์เปิดโหม่งอยู่แล้วนะครับโอ้โหบอลเนือดบอลนวดนะบอลเนือด <laughs> ขอไปด้วยบอลนวดแล้วก็เปิดโหม่งนะครับก็จริงๆสไตล์เขาจับทางได้ไม่ยากนะแต่ว่ามันจับไม่ทันนะครับนี่คือประเด็นที่ผมทำไม่ได้นะครับผม
I thought it was a stunning.
โอ้โหโดนไหมครับสองประตูต่อหนึ่งเลยครับผมลูกโหม่งจากแรดฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โรนัลโดครับลงมาเปลี่ยนเกมเลยครับเปิดแอสซิสต์ไปให้กับแรดฟอร์ดครับผม สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห คนโหม่งก็เป็นแรดฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับแรดฟอร์ดยิงคนเดียวสองประตูแล้วนะครับ
So we have a breakthrough.
เขี่ยบอลไปครับผม
Now, how will things develop from here?
เว ล่า
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ฟิโก้ คาฟูโอ้โห
That's what he's paid to do.
จับบอลลั่นออกไปครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย หรือว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเรานะฮะ พลาดบ่อยเหลือเกินนะครับผม จ่ายมาให้กับอาโนครับ แล้วยังเก็บได้ฮะ
Alexander Arnold.
จ่ายสั้นมา ครับตัดบอลได้
Better options before the ball was lost.
โรเบโตคาร์ลอส
Easy to say from up here, I know.
ยกเข้ามาไม่ถึงครับแหมจ่ายยาวเล่นยากไปนิดนะครับ เนย์มาพลิกไปพลิกมาให้ที่โรดี้ โรนัลโดอ้าวจังหวะนี้บอลมาถึงประตู แคมเบล เวล่าพลิกมาเจอลาดครับ ฟิโก้
They are still trailing.
เมสซี่จ่ายมาฟิโก้อีก ครั้ง
A change of fortune pretty sharpish.
แล้วให้มาที่ วิเอล่า อือหือ ไม่ถึงโรนัลโดครับจังหวะเมื่อกี้ที่เสียดายครับถ้าถึงโรนัลโดก็น่าจะ
Alexander Arnold.
ได้ลุ้นไปต่อครับ
Alexander Arnold.
หลังมาที่โอบักครับเซตบอลกันใหม่ครับสำหรับจานเอ็ม ตัดบอลได้ครับจังหวะนี้จานเอ็มน่าจะกดพลาดเคลียร์บอลออกมานะครับน่าจะ
Figo drives it forward.
fake shot นะดู ดูแล้วนะครับผมแล้วโอ้โหจ่ายบอลออกข้าง
Cristiano Ronaldo really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
ไปอีกครับแม่ คือผมต่อบอล ไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ออกบ้างนะครับพลาดบ้างพลาดเยอะมากนะครับ สำหรับ
Vieira is the guilty party there.
การ ต่อบอลของผมเนี่ย เสียฟาวไปครับโอ้โห ยังเหลือเวลาอีกประมาณสามสิบ อ่ะไม่ใช่นะครับยี่สิบห้านาทีนะครับ ไม่ถึงสามสิบนะครับขออภัยด้วยยี่สิบห้านาทีฮะ เวลาทำฟาวไปครับผมโอ้โห ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับ เมสซี่ฮะจะ ยิงฟรีคิกเปิดฟรีคิกครับ
And it's Vieira.
เวลา โรดี้ จ่ายมาโรนัล
Ronaldo to get on the end of this.
โดอีกครั้งหนึ่งครับแต่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ นี่ครับคือแผนเก่งอาจารย์เอ็มนะครับแผนก่อนหน้าที่เขาเจอกับผมเขาใช้เป็นปีกต่ำนะครับเป็น แอล เอ็ม เอฟ นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ แผนนี้จะเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับซึ่งเป็น
Yeah.
ปีกตัวสูงนะครับตัวลุกที่มันอยู่สูงกว่าตัวตัวเก่านะครับก็ทำให้การเปิดโหม่งของพี่เขานะครับ
Any better outcome there.
ดุเดือดกว่าเดิมเยอะนะ ครับ
Played out to the right.
เข้ามาที่เอ็มบัปเป้ครับ
And here's Rashford. It's a flat Cristiano!
โรนัลโด ยิงไกลโอ้โห โอ้ช็อตนี้ครับตกใจเลยครับผมอะไรครับเนี่ย
Two to the good!
คือแตะกระดกบอลแล้ววอลเล่เลยครับโอ้โห
And a trademark
สุดจริงนะครับผม
ends with the inevitable classy finish.
โอ้ลูกนี้ยอมเลยครับ
Just when they thought they may be
จ่ายมาโร นัลโดกระดกแล้ว ยิงวอลเล่โอ้โหโคตรคมเลย
end up sharing a goal at the other, and it's all due to
ครับ สามประตูต่อหนึ่งเลยครับผมเจอลูกกระดกวอลเล่ของโรนัลโดลูกนี้ฮะ
It's only one word to describe that.
ไม่ไหวจริงๆครับผม
Clinical.
เรียบร้อยฮะโอ้โห คุณเอ็มAPICHAIครับยิงผมห่างไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ เหมือน เหมือนแบบว่าเอาคืนจากนัดที่แล้วนะ ครับคือ
So the lead now is two.
ผมไปชนะเขาไว้นะ ครับเขาเลยมาเอา
Well, that goal should be a big game changer.
คืนนัดนี้นะครับผมยิงผมเต็ม
It certainly been a big mood changer.
ที่เลยนะ อาจังหวะนี้จับบอลพลาดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผมนะฮะโอ้โห
Here's Rashford. And it's Neymar.
เอาเนมาเข้ากลางแล้ว ปั่นโค้งๆโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ
Have a look and have a go. Oh, and they really, really made to pay.
เอาแล้ว ครับ คุณเอ็มAPICHAIเริ่มติดไฟนะครับเริ่มโอ้โหเบิ้ล
Really dissuaded the counter slipping that.
เกมลุกใส่ผมอย่างต่อเนื่องนะครับมา
It was just chance.
ปั่นโค้งๆไปครับผมแต่ว่ามันไม่โค้งพอที่จะเข้าประตูนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าผมเริ่มโดนพับสนามบุกแล้วนะครับ วิลล่า
And it's played forward.
จ่ายขึ้นมาให้กับตอเลสครับแต่ไม่ผ่านนะโอ้โหผมเริ่มลนเลยครับตอนนี้
Now the breakaway.
เอ็มบัปเป้หลุดไปอีกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้จะเปิดเข้ากลางเลี้ยว
And he's there to cut it out.
ตัดบอลได้ครับ
Good idea, just poorly executed.
เมสซี่แต่มาอาโนครับคืนมาที่เมสซี่แล้วเมสซี่ปั่นโค้งๆติดครับ เอาแล้วจานเอ็มเริ่มติดเครื่องใส่ผมอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้คืนเมสซี่แล้วเมสซี่ลองปั่นโค้งๆอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหชนเสาครับ อ่าจังหวะนี้ครับจานเอ็มบุกอย่างต่อเนื่องจริงๆครับผม ก่อนหน้านี้นะครับเกมมันยังอืดเลยครับผมเลยภาคแบบ รู้สึกหงอยๆเหมือนจะง่วงนะครับพอตอนนี้เกมยังเดือดเลยนะครับท้ายเกมนี่คือแบบ โหจานเอ็มบุกผมยับเลยนะครับเมสซี่ฮะ เมสซี่จะปั่นผมแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ลูกเตะจากประตูครับของปีเตอร์เช็คเล่นสั้นๆครับ เคนบาวเออร์ มาที่เจอร์ราร์ดครับผม ผมต้องใจเย็นนะครับขึ้นเกมใจเย็นบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้โดนคุณเอ็มบุกอย่างเดียวเลยครับ
Figo.
ฟิโก้
And here's Torres.
ตอเลสพลิกมาตอกส้นให้โรนัลโดพลิกเข้าขวาแล้วยิงติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
Here's Cristiano.
แหมจานเอ็มครับปิดมุมยิงปิดมุมเล่นผมหมดแล้วครับแล้วจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับของจานเอ็มครับจ่ายมาให้กับ
Mbappe.
เมสซี่แทมที่เอ็มบัปเป้
Alexander-Arnold.
อาโน เมสซี่แล้วเมสซี่หักเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆโอ้โห จังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหบอกเลยว่า
Lead is extended
ยอมจริงๆครับ
further.
จานเอ็มติดเครื่องเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเลยครับผมอ่ะ ติดเครื่องใส่ผมแบบยิงไม่เว้นเลยนะครับยิงแบบ
Bend he got on.
ปั่นโค้งๆสองครั้งนะครับถ้าลูกแรกไม่ชนเสานี้ผมบอกเลยว่า
Didn't try to blast it.
โดนแน่ๆนะ ครับมีห้ามีหกลูก
He chose placement instead and delivered a peach.
แน่นอนนะครับ อาจารย์เอ็มเอาจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับหักมาเมสซี่ครับปั่นโอ้โห ระยะนี้ครับระยะหากินของเมสซี่เลยนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าผมทำเต็มที่แล้วนะครับมาโดนคืนยับยับเลยฮะ โค้งมาสวยเลยครับปีเตอร์เช็คผมหมดสิทธิ์เซฟจริงๆฮะไม่ถึงครับผม สิบประตูต่อหนึ่งครับลิโอเนลเมสซี่นะครับยิงน่าจะลูกที่สองแล้วมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าจำผิดนะครับ
So now The difference is three.
วิลล่าครับเรายังมีเวลาครับขออย่างน้อยยิงประตู ให้มันห่างแบบไม่เยอะมากนะครับเพราะห่างเยอะเกินไปมันก็โอ้โหจะดู ยับเกินไปนะครับนะผมยังพอมีเวลาครับ
Roberto Carlos.
โรเบโตคาร์ลอสจ่ายมาโรนัลโด
It's Figo.
เข้ากลางมาที่ฟิโก้ครับฟิโก้พลิกแล้วลองง้างยิงด้วยขวาโอ้โห แหมไม่ตรงกรอบครับฟิโก้ จังหวะเมื่อกี้นี้ครับผมกดปั่นนะฮะคลิกมาครับแล้วลองปั่นดูครับ ไม่โค้งพอนี่ครับฟิโก้ฮะ แล้วเหลือเวลาอีกทดสามนาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วผมจะ สามารถทำประตูอีกหนึ่งประตูได้หรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้มันห่างจนเกินไปนะครับ
Yeah.
ซี่จะไหมกับวิล่าครับแล้ว เป็นเกมบุกของอาจารย์เอ็มบอกเลยว่าไม่น่าจะเหลือเวลาให้ผมได้บุกกลับแล้วนะครับ
And here's Rashford.
สไตล์บอลนวดอาจารย์เอ็มนะครับบอลเอ็มอาจารย์เอ็มนวดแป้งนะครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ น่าจะหมดเวลาครึ่งเวลาหลังแล้วได้บุกโอ้โห เกมบุกเป่าจบครับแล้วจบแล้วครึ่งเวลาหลังเลยครับผมแหม โดนจารย์เอ็มนวดแป้งกดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนี่ครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างยับเลยครับ ก็เกมค่อนข้างขาดนะผมรู้สึกว่าผมสู้ไม่ได้จริงๆนะครับเกมนี้ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบสไตล์อาจารย์เอ็มนะครับหรือว่าอยากไปติดตามอาจารย์เอ็มมีทั้ง Facebook Stream Live นะครับใน Facebook นะก็ชื่ออาจารย์เอ็มAPICHAIนะครับหรือว่าจะเป็นในช่อง YouTube ก็ชื่ออาจารย์เอ็มAPICHAIเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากไปติดตามอาจารย์เอ็มนะครับซึ่งเดี๋ยวผมบอกเลยว่าต้องมี patch อี พี หน้าแก้ตัวแน่นอนนะครับผมจะต้องไปศึกษาการเล่นของอาจารย์เอ็มแล้วผมจะไปเอาคืนเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อี พี หน้านะครับใครอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับให้ผมไปแก้แค้นอาจารย์เอ็มอีกนะครับหรือไปให้เขาตบนะครับผมก็ติดตามดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหเฟรดฟอร์ดนะ Man of the Match นะครับผมก็ยิงไป สองถึงสาม ลูกนะผมจำไม่ได้นะครับ โอเคผมสำหรับคลิปที่เจอกับอาจารย์เอ็มนะครับผมขอทิ้งท้ายด้วยไฮไลท์มันๆแล้วกันนะครับเป็นไฮไลท์ที่ทางเกมตัดคลิปไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so